ก๋วยเตี๋ยวร้อนๆอุ้ยก๋วยเตี๋ยวไก่ร้อนๆเลยจ้ะ น้ำซุปใส่ลงไป หอมมาก เตี๋ยวไก่มะระด้วยมีมะระด้วย ใส่เครื่องปรุงก่อน ชิมก่อนชิมก่อน อืมอร่อยอร่อยน้ำปลาอีกหน่อย จุ๊บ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  ไม่หิวเหรอ
อืม
ไม่หิวนะ
ไม่เปรี้ยว
ฮะ
ไม่เปรี้ยว
ถามว่าไม่หิวเหรอ ถามว่าไม่หิวหรือบอกไม่เปรี้ยว สวัสดีค่ะ
งงเลยงงกับตัวเอง
ไปกินก๋วยเตี๋ยวด้วยกันนะจ๊ะ ก๋วยเตี๋ยวไก่วันนี้ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนี่มะระเปื่อยๆเลย ถามบอกไม่หิวเหรอบอกไม่เปรี้ยวอะไรมะม่วง นี่ มะม่วง
อืม ไม่เปรี้ยว
มะม่วง ไม่เปรี้ยวเผ็ดบะลาดมันไม่เปรี้ยวหรอกน้องให้มา อยากกินก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋น ไม่มีหรอเนี่ยหมูตุ๋น
อืม
หมูตุ๋นไม่มีหรอ
อะไรนะ
ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นไม่มีไงวันนี้
อืม อืม
หืม
นะ
หืม อะไรอ่ะ
สีสวยมากเลยอยาก เห็นปะ
เห็น
อืม อ๋อลืมเก็บอันนั้น
อะไรอ่ะ
อือหือ
อืมเปื่อยมากไก่อะ ดู แทบจะแบบไม่ต้องเคี้ยวอะ ตัดผมเอง
พี่เองงง
ไปนะ
พี่เองงง
อืม กินอย่างเดียวเลย อร่อย แบบสั่งแบบธรรมดามาเลยวันนี้ พิเศษของกินไม่หมดมันเยอะเกิน หืม อะไรวะนะ
เหรอ
โอ้ แมว หัวเราะอร่อยมากอะเธอ
ก็ดูดิ ดูท่าดิ
เผ็ดเหมือนกันเนาะ สีมันจะไม่เผ็ดอะ อุ้ย หมดเลยไม่ ไม่
จุกเลยอะ
ไม่กินก๋วยเตี๋ยว
เราทำอะไรนะ กระต่ายมันอยู่อะ
เออ นิดเดียว ไม่ไม่กินก๋วยเตี๋ยว
พอไหม
แล้ว
เอาไปซัก
นิดเดียว
โอ้โหพี่ดู นั่นอะ
ไหนมาดูดิ แมทกันเลยอะ
เหมือนเนาะ
เหมือนมากอะ แมวพี่หญิงขึ้นไปนั่ง บนชั้นคู่กับตุ๊กตาเหมือนกันเลย
ไม่ได้ไม่ได้เปิดพัดลมนั่นนะ
เมื่อกี้ไม่ลงมากินก๋วยเตี๋ยวด้วยโทรศัพท์ ล้ม
มองใหญ่เลยพ่อ มองใหญ่เลย ส่งให้พี่เคดู
ตัวอะไรเอ่ย อันไหนตุ๊กตาอันไหนอันไหนตุ๊กอันไหนของจริงอันไหนของปลอมเลย
โคตร เองแม่ง
เสียงหัวเราะอร่อยมาก ตอนนี้เสียงหัวเราะเธออร่อยกว่าก๋วยเตี๋ยวอีก
ทำให้รักกันดูสิคะ
อืม ดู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  มันก็งงนะว่าเธอหัวเราะอะไรเนี่ย
จะให้ไปอุ้มมาสิมาสิ
เอ็นเบาะแน่นอนก็ได้
อะไรนะ
เอ็นเบาะนอนก็ได้ เบาะ
ไปเอาเสื้อมาปูดีกว่า
เก้าอี้บาร์เบอร์
อืม
พื้นข้างล่างพี่ยังไม่ได้ถู
พี่ไม่ได้ถูอ่ะ
อืม ตอนเย็นไงถูตอนเย็นทีเดียวไง อร่อยมาก เสียงหัวเราะก็อร่อย ก๋วยเตี๋ยวก็อร่อย บ๊ายบายค่ะ